กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวอเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า
กลัวฉัน
กลัว
กลัวฉันกลัวเจ้าจะไกล
จันทร์จะ ลาจากฟ้าไกลไม่เห็นหน้า
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรา หนอ เรา
นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ
กลัวฉัน
Happy New Year ค่ะ
กลัวอเจ้าเจ้า